สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ 13 กันยายน 2568 เป็นวันที่ดาวเกตุเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปที่ราศีพฤษภนะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิก แล้วเขาย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีพิจิกนะเอามาดูกัน วันที่ 13 กันยายน ดาวเกตุจะย้ายจากราศี มิถุนมาอยู่ที่ราศีพฤษภ อยู่ที่พฤษภเนี่ยจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนเนาะ ก็เป็นระยะเวลาประมาณ60 วัน ทีเนี้ยดาวเกตน่ะมาอยู่ในตำแหน่งปัตตานีของคุณ เอาง่ายๆเลย บางคนน่ะ จะได้คู่ จะเจอคู่ก็ได้ค่ะ เจอคู่โดยที่มีคุณไม่คาดคิด คู่เนี้ยที่คุณเจออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยจะเจอแบบไหน อาจจะเจอบนสื่อออนไลน์เองก็ได้ เพราะว่ามีมฤตยูร่วมอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย ทีเนี้ยขอให้ใช้ระยะเวลาในการศึกษานิสัยใจคอให้ดีๆนะ คนโสดน่ะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณกลับมาก็ได้นะ คนโสดต้องบอกงี้ แต่ถ้าคนมีคู่ ต้องระมัดระวังเรื่องความหงุดหงิด บางคนหงุดหงิดกันเรื่องอะไรอ่ะพอดาวเกตุมาปุ๊บ อาจจะเป็นความเครียดความวิตกกังวล ของคู่ของคุณเองก็ได้ ถ้ามีบางทีอ่ะความเครียดความวิตกกังวลมันอาจจะมีเรื่องของ การที่อาจจะมีทะเลาะอะไรกันบ้าง ถ้ายังไง ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ใครใจร้อนอีกคนนึงต้องใจเย็นนะ ชีวิตคู่คุณอ่ะ มันจะประคับประคองไปได้ แต่ถ้าคุณใจร้อนทั้งคู่ไม่พอใจใส่อารมณ์ซึ่งกันและกัน แน่นอนเลยมันมีเกณฑ์ที่จะ แตกหักกันได้ อันนี้ดูกันดีๆนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่ด้วยนะเนี่ยต้องฝากไปนิดนึง หรือบางคนน่ะ ถ้าไม่ได้มองเรื่องของ แฟน คุณจะได้เจอ หุ้นส่วนก็ได้ หุ้นส่วนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะชวนทำอะไร ดูกันให้ดีๆค่ะ อันนี้ก็ต้องไปพิจารณากันนะ เพราะว่าแต่ละคนมันแตกต่างกันไป หรือถ้าไม่ได้เป็นหุ้นส่วน คุณเนี่ยอาจจะมีการ สั่งซื้อของกับพวกพ่อค้าแม่ค้า โดยที่ไม่คาดคิดก็ได้ เพราะปัตตานีมันเป็นเรื่องการประสานงานเกี่ยวเรื่องฝั่งตรงข้ามกับเรา ก็ได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่ง ตัวเราอ่ะ อาจจะมีการ ถ้าไม่ได้ไปไหน เราก็อาจจะมีการคุยกัน แบบ กับคน ต่างถิ่นต่างแดนอะคุยกันเรื่องอะไรอะเจรจาซื้อของต่างถิ่นต่างแดนไหมอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะ ของแต่ละคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรกันก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามองในมุม ในมุม อีกมุมหนึ่งว่าถ้าบางคนน่ะ ดาวเกตมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ คู่ครองคุณน่ะมีโรคเก่าไหมมีโรคประจำตัวไหม ระวังโรคประจำตัวเขากำเริบเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เป็นโรคอะไรอ่ะก็ต้องดู บางคนน่ะ พอดาวเกตมาอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ย ปัตตานีคนเองก็มีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่ง บางทีปัตตานีคุณน่ะอาจจะมีการไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะปลีกวิเวกก็ได้นะอันนี้ดูนะคะเพราะแต่ละคู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันแน่นอนเนาะ ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างว่าสิ่งที่ ที่จะเกิดขึ้น ที่เป็นในมุมที่ เป็นปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเนี่ย เรื่องอะไร พฤษภเป็นธาตุดิน ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเล็กๆน้อยๆนะดินสไลด์เองก็ได้หรือช่วงนี้พายุเข้าน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากเอง ไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง หรือเอาไม่ได้ไปอยู่บ้านน้ำประปาที่บ้านอะท่อน้ำมันรั่วมันซึมไหมหรือปั๊มน้ำมันเสียไหม อันนี้ก็ต้องดูนะอะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยแหละก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแม้กระทั่ง น้ำลงน้ำร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ